สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูดับร้อยบน 4 สูตรนะครับ ก็ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาดูดับร้อยบน 4 สูตรนะครับงวดที่ผ่านมาผมให้ดับ 3 สูตรนะท่านผู้ชมนะ ก็หลุดไป 1 สูตร ผมก็จะ พักสูตรที่หลุดเอาไว้นะครับ แต่ว่าสูตรอีก 2 สูตรที่เดินก็จะ นำมาใช้ในงวดนี้พร้อมกับสูตรเพิ่มสูตรใหม่ให้อีก 2 สูตรนะครับ เรามาดูสูตรกันนะครับ สูตรที่ 1 กับสูตรที่ 4 เป็นสูตรเก่าของงวดที่ผ่านมานะครับ ส่วนสูตร 2 กับสูตร 3 เป็นสูตรที่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ ไม่ใช่สูตรคิดขึ้นใหม่นะท่านผู้ชม เป็นสูตรเก่าที่ผมใช้อยู่แล้ว ผมหาสูตรที่ ไม่ต้องบวกกันเยอะท่านผู้ชมนะ เป็นสูตรที่ง่ายๆบวกกันไม่กี่ตัวแล้วก็ยังเดินดีอยู่นะครับ เรามาดูสูตรกันเลยนะครับ สูตรที่1นะใช้แสนคูณ2บวก7คงที่ สูตรที่2หน่วย2คูณ2บวก4คงที่ สูตรที่3 10บนคูณ2บวก2คงที่ สูตรที่4 10บนบวกหน่วยบนคูณ2บวก1คงที่ สูตร1กับสูตร4เป็นสูตรเดิมงวดที่ผ่านมา สูตร2กับสูตร3เป็นสูตรที่ผมเพิ่มให้ใหม่นะครับ เรามาดูสถิตินะท่านผู้ชมผมใช้สถิติงวดที่ออก690เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ท่านผู้ชมสามารถคำนวณย้อนหลังดูได้นะว่าสูตรไหนเดินแค่ไหนเดินกี่งวดนะท่านผู้ชมนะถ้ามีเวลาก็ลองไปคำนวณดูนะครับ ก็บางครั้งผมก็จำไม่ได้ท่านผู้ชมบางครั้งบางสูตรมันก็30งวด40 50 60ก็มีนะ ที่เขาเดินดีมันเยอะท่านผู้ชมหลายสูตรมากเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกอยู่เนี่ยก็ ผมก็จำไม่ค่อยได้ทั้งหมดนะเพราะว่าสูตรดับนี่มันมีเยอะท่านผู้ชมนะ ก็เรามาดูสถิติทั้ง4สูตรนี้แล้วค่อยมาคำนวณทีเดียวนะครับ ก็ สถิติที่ผมเอามาให้ชมนั้นทั้งหมด25งวดทั้ง4สูตรนี้ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณกันนะครับ ถือว่าเดินดีนะครับทั้ง4สูตรนี้นะ ก็อย่างน้อยก็ ไม่ต่ำกว่า30งวดทั้ง4สูตรนะท่านผู้ชมนะอย่างน้อยก็เดินดีไม่ต่ำกว่า30งวดนะ ก็ท่านลองไปคำนวณย้อนหลังดูนะถ้ามีเวลานะครับลองคิดเล่นๆดูนะครับเพราะว่าสูตรมันเป็นสูตรง่ายๆนะบวกกันผมก็พยายามไม่ให้เกิน3ตัวเวลาบวกกันท่านผู้ชมมันจะได้ มี FC บ่นมาบางครั้งก็บวกกันเยอะเกินจน เวลาบวกผิดนี่ก็จบเลยท่านผู้ชมนะทำให้การคำนวณตัวเลขนี่ผิดพลาดได้นะครับผมก็เลยหาสูตรพยายามที่หาสูตรง่ายๆแต่เดินดีๆนะมาให้ชมนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเรามาดูงวดที่ผ่านมานะ งวดที่25ออก309เราให้ดับที่1 6 8 5นะท่านผู้ชมนะ1 6 8 5ดับหลักร้อยนะงวดที่ผ่านมาก็ดับเอาอยู่นะสูตร1สูตร2สูตร3แล้วก็สูตร4ดับเอาอยู่หมดเลยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะ เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชมครับ งวดวันที่1มิถุนายนนะครับ ก็ผมก็คำนวณให้เสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้วนะแล้วก็เรามาดูกันนะครับเนื่องจากว่า มันเป็นสูตรง่ายๆนะครับก็ใช้เวลาไม่เยอะท่านผู้ชมนะสูตรที่1นี่แสนคูณ2บวก7คงที่นะครับ แสนก็คือ2 2 2เป็น4นะบวก7คงที่4บวก7ก็ได้1นะครับ สูตรที่2นี่หน่วย2คูณ2บวก4คงที่ หน่วย2ก็คือ1 1 2ได้2บวก4คงที่2บวก4ก็ได้6นะครับ สูตรที่3นี่10บนคูณ2บวก2คงที่10บนก็คือ0 0บวก2ก็คือ2นะครับ สูตรที่4นี่ท่านผู้ชม10บนบวก หน่วยบนคูณ2บวก1คงที่10บนก็คือ0หน่วยบนก็คือ9 9 2 18บวก1นะบวก1คงที่8บวก1ก็ได้เท่ากับ9นะท่านผู้ชมนะดับ สูตรที่4ดับ9นะ ก็ดับร้อยบน4สูตรนะย้ำนะครับท่านผู้ชมนะสูตรที่1กับสูตรที่4เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมาสูตร2กับสูตร3เป็นสูตรที่เพิ่มให้ใหม่นะครับ ดับ1 6 2 9นะครับดับร้อยงวดนี้ดับ1 6 2 9เรียงจากน้อยไปหามากก็ดับ1ดับ2ดับ6แล้วก็ดับ9นะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นดับร้อยบน4สูตรที่ผมจะใช้งวดนี้นะท่านผู้ชมนะ ดับ4ตัวนะครับดับ1 2 6 9ทั้งหมดนี้ก็ เป็นดับ หลักร้อยบนทั้ง4สูตรนะ ทีนี้ท่านผู้ชมมันมีสูตรอีก2สูตรที่ผมจะ เพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชม เป็นข้อมูลนะเพื่อเก็บไปพิจารณานะครับก็คืออมตะบนล่าง3ตัวคู่คี่นะ สูตรที่1นะครับนี่เป็นสูตรที่1นะครับผมจะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชม2สูตรนะครับ สูตรที่1นะอมตะบนล่างนะครับมาได้ทั้งบนและล่างนะย้ำนะ มาได้ทั้งบนและล่างนะครับเด่น3ตัวนะครับคู่คี่ สถิตินี่ไม่ต่ำกว่า30งวดนะท่านผู้ชมสูตรนี้นะเป็นสูตรที่ผมก็ลงให้บ่อยบางงวดก็ไม่ได้ลงให้นะ ก็ยังเดินดีอยู่นะครับทั้งบนทั้งล่างนะท่านผู้ชมสูตรนะครับ หน่วยล่างคูณ2บวก10ล่างนะครับ ผลลัพธ์จะเท่าไหร่บวก2บวก2บวก2เป็นเด่นคู่คี่นะท่านผู้ชมช่องนี้เป็นช่องที่มาบน ช่องนี้เป็นช่องที่มาล่างนะ ผมใช้สถิติงวดที่ออกบนนะครับ116ล่าง17นะอย่างเช่น บนนั้น116ท่านผู้ชมมาที่1 100กับ10เนี่ยครับบนก็มา100กับ10 1นะครับ เลขเบิ้ลนะล่างนั้นมา17มาทั้ง1ทั้ง7ก็มา10หน่วยล่างอย่างนี้ท่านผู้ชมนะ บนก็จะดูในแนวตั้งอย่างนี้นะครับมาล่างก็จะดูอย่างนี้ที่ขีดแดดไว้ก็คือไม่มานะมาบนแต่ไม่มาล่าง มาล่างแต่ไม่มาบนแต่ว่าทุกงวดนั้นเดิน ทั้งบนและล่าง ไม่ต่ำกว่า30งวดลองไปคำนวณย้อนหลังดูนะครับ ก็เรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณกันนะครับท่านผู้ชมผมใช้สถิติงวดที่ออก116บนแล้วก็17ล่างนะครับ ก็ นี่เป็นตัวเด่นนะครับนี่มาบนมาล่างก็คือช่องนี้ดูอย่างนี้นะครับ ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมเนี่ยครับที่ขีดถูกก็คือมาทุกงวดนะครับผมเอาสถิติมาให้ชมทั้งหมด26งวดนะท่านผู้ชมนะ จริงๆก็ไม่ต่ำกว่า30งวดลองคำนวณย้อนหลังดูนะครับ ก็มาทั้งบนทั้งล่างก็ ติดกันก็3งวดก็มี ไม่มาบนแต่มาล่างอย่างนี้ท่านผู้ชมหลัก10อย่างนี้นะ110อันนี้110หน่วยอันนี้ก็10หน่วยนะ ก็ให้ FC ได้พิจารณาดูนะครับไม่ดูสถิติผมเอามาให้ชม26งวดนะ งวดล่าสุดนะครับมาที่309บนนะล่างมาที่85นะครับ เราให้เด่นที่4 6 8มาที่8หลัก10ล่างท่านผู้ชมนะ มาที่8หลัก10ล่างนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ บนไม่มานะ งวดนี้บนไม่มา2งวดติดแล้วเนี่ยครับบนไม่มาแต่มาล่างหลัก10 2งวดแล้วนะ เรามาดูงวดนี้กันท่านผู้ชมนะ สูตรหน่วยล่างคูณ2บวก10บน หน่วยล่างก็คือ7 7 2 14บวก10ล่างก็คือ8หน่วยล่างก็คือ7 2 14 10ล่างก็คือ8 4บวก8ได้2ท่านผู้ชมนะ เอา2ไปบวก2นะท่านผู้ชมนะ2ยังไม่ใช่เด่นนะครับเอา2ไปบวก2ก็ เป็น4นะ4บวก2ได้6บวก2ได้8เด่นงวดนี้ท่านผู้ชมอมตะบนล่าง3ตัวคู่ขี้เด่น4 6 8เด่น4 6 8ท่านผู้ชมนะ ก็สูตรนี้นี่ 30 งวดนี่อย่างน้อยนะท่านผู้ชมยังไม่หลุดนะมาทั้งบนและล่างมาบน หรือมาล่างหรือทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้เด่น4 6 8 จะมาไหมท่านผู้ชมผมมั่นใจว่าอยู่ในนี้แหละบนล่างนะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่2นะครับเด่นอมตะบนล่างสูตรที่2นะ เนี่ยครับมาได้ทั้งบนและล่าง4ตัวนะสูตรนี้มาได้4ตัวนะผมให้เด่น4ตัวมาได้ทั้งบนและล่างสูตรนะครับ10บนคูณ2บวกหน่วยบนคูณ2บวก10ล่างนะผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก2บวก2บวก1บวก1นะครับ นี่ช่องที่มาบนนะครับ ช่องที่มาล่างนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก116บนแล้วก็17ล่างนะครับก็เหมือนเดิมกับสูตรเมื่อกี้ท่านผู้ชมนะดูที่มาบนก็ดูช่องนี้ที่มาล่างก็ดูช่องนี้นะครับ ก็มาทั้งบนทั้งล่างก็หลายงวดโดยเฉพาะบนนะท่านผู้ชมนะจับตาดูให้ดีนะ บนนั้นเดินดีมากเลยสูตรนี้นะเรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณกันนะครับ ก็26งวดก็ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมสูตรนี้ก็เดินดีนะลองไปคำนวณย้อนหลังดูได้นะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมสังเกตไหมบนนี่เพิ่งหลุดนะท่านผู้ชมนะ26งวดนี่เห็นมาดูอีกทีหนึ่งนะครับบางท่านอาจจะไม่ได้สังเกตดูบนนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ สูตรนี้เดินดีมากเนี่ยมาบนเกือบทุกงวดเลยท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ ล่างก็ยังมีหลุดติดกัน2งวดบ้างแต่บนนี้เนี่ยเพิ่งมาหลุดงวดนี้เป็นงวด แรกนะในรอบ26งวดนะท่านผู้ชมนะ ต้องดูจำนวนที่เขาเดินด้วยนะครับ งวดล่าสุดนะมาที่309ล่าง8ล่าง87นะครับ ขอดูล่างสูตรนี้ท่านผู้ชมขออภัยนะ ไม่ใช่85นะครับก็ผมรู้สึก มีหน้ามันแปลกๆอยู่85มาได้ยังไง เป็น87นะ ต้องขออภัยนะครับ87ไม่ใช่85นะ87นะครับท่านผู้ชมนะแก้ให้แล้วนะครับเมื่อกี้85เขียนผิดไป งวดออก บน309ล่าง87นะครับ ก็ บนไม่มาท่านผู้ชมมาที่10ล่างนะครับ8นะก็ มาที่10ล่างนะครับบนไม่มาก็ถือว่า ผ่านนะท่านผู้ชมนะมาล่างนะครับบนไม่มาแต่มาล่าง บนเพิ่งหลุดงวดแรกท่านผู้ชมเรามาดูงวดนี้กันท่านผู้ชมสูตรนะครับ10บนคูณ2บวกหน่วยบนคูณ2บวก10ล่าง10บนก็คือ0 0 2ได้0บวกหน่วยบนคูณ2หน่วยบนก็คือ9 9 2 18บวก10ล่าง10ล่างก็คือ8 8บวก8ได้6 10บน0บวก0คูณ2ได้0หน่วยบนก็คือ9 9 2 18 10ล่างก็คือ8 8บวก8ได้6นะเอา6ไปบวก2ท่านผู้ชม เอา6ไปบวก2นะ6ไปบวก2ได้8 8บวก2ได้0เอา0บวก1ก็ได้1เอา1บวก1ก็ได้2นะ เด่น8 0 1 2ท่านผู้ชม8 0 1 2นะ8 0 1 2บนเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตดูบนให้ดีนะครับ หลุดนะเขาจะหลุดซ้ำไหมส่วนล่างนี่ก็ เดินยาวมา1 2 3 4 5 6 7งวดแล้วจะเดินต่อเป็นงวดที่8ไหมนะท่านผู้ชมนะสูตรแรกนะเด่น4 6 8ท่านผู้ชมนะ ทั้ง2สูตรนี้ชนกันที่8นะแต่ว่า ตามสูตรของผมแล้วนี่ ล่างนี่8ติดดับท่านผู้ชมนะ8ถ้ามาน่าจะไปบนนะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมดูสูตรที่1ก่อนนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะ งงนะเพราะว่ามันมาได้ทั้งบนและล่างนะ ท่านผู้ชมจับตาดูตัวนี้ให้ดีนะครับ ทั้งบนและล่างงวดนี้นะท่านผู้ชมนะ ทั้งบนและล่างงวดนี้นะก็คือ4นะจับตาดู4ให้ดีนะ เด่นทั้งบนและล่างเลยนะของสูตรของผมนะ จับตาดูเลข4ให้ดีเด่นทั้งบนและล่างนะสำหรับสูตรนี้นะท่านผู้ชมนะ จับตาดูให้ดีเลข0นะเด่นทั้งบนและล่างของผมนะเพราะฉะนั้น4กับ0เนี่ย เด่นทั้งบนและล่างเลยงวดนี้ของผมนะ0กับ4นะเด่นบนและล่างนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ เป็น ดับร้อยบน4สูตรและอมตะบนล่าง2สูตรนะครับท่านผู้ชมครับ เอาสูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ เก็บข้อมูลตัวเลขนะครับท่านผู้ชมชอบสูตรไหนก็เลือกหยิบไปใช้นะครับสำหรับคลิปหน้าก็ ผมจะมาสรุป ข้อมูลบนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ